ปฏิบัติการที่ 1 การวิเคราะห์ขนาดมวลรวมละเอียดและมวลรวมหยาบโดยวิธีการร่อนผ่านตะแกรง วิธีการทดสอบนี้ใช้สำหรับการตรวจสอบหาการกระจายขนาดของมวลรวม ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญในการเลือกมวลรวมไปใช้ให้เหมาะสมสำหรับงานคอนกรีต ในการทดสอบตามมาตรฐานนี้ไม่สามารถใช้เพื่อทดสอบวัสดุที่มีขนาดเล็กกว่า 75 ไมโครเมตร หรือตะแกรงเบอร์ 200 ได้ ดังนั้น หากต้องการทดสอบวัสดุดังกล่าว จำเป็นต้องใช้การทดสอบตามมาตรฐาน ASTM C117 อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีดังนี้ การเตรียมตัวอย่าง ร่อนทรายผ่านตะแกรงเบอร์ 4 ให้มีน้ำหนักอบแห้งอย่างน้อย 1,200 กรัม ต่อการทดสอบ 2 ครั้ง แล้วนำทรายมาล้างให้สะอาด ก่อนนำไปตากให้แห้ง หลังจากตากทรายให้แห้ง นำทรายเข้าตู้อบ อบทรายเป็นเวลา 24 ชั่วโมง การเตรียมตัวอย่างมวลรวมหยาบ ร่อนหินผ่านตะแกรงเบอร์ 3/4 นิ้ว ให้ได้ไม่น้อยกว่า 12 กิโลกรัม เพื่อการทดสอบ 2 รอบ จากนั้นตากหินให้แห้ง และนำเข้าตู้อบเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หลังจากอบทรายให้แห้งแล้ว นำทรายมาแบ่งให้เป็น 4 ส่วน และนำส่วนที่อยู่ตรงข้ามกันไปชั่งน้ำหนักให้ได้ 500 กรัม เป็น 2 ตัวอย่าง เพื่อไปทำการทดสอบ หลังจากนั้นทำการนำตะแกรงแต่ละเบอร์มาชั่งน้ำหนักและบันทึกค่าไว้ สำหรับตะแกรงที่ใช้ร่อนมวลรวมละเอียดได้แก่ตะแกรงเบอร์ 4 8 16 50 100 และ 200 ขั้นตอนต่อไปนำตัวอย่างมวลรวมละเอียดที่เตรียมไว้เทลงใส่ตะแกรง ขั้นตอนต่อไป ปิดฝาตะแกรงและนำเข้าเครื่องสีบ ล็อกให้แน่น แล้วปล่อยไว้เป็นเวลา 15 นาที
เท่าไหร่ 50 เท่าไหร่
จากนั้น นำตะแกรงแต่ละเบอร์มาชั่งน้ำหนักเพื่อหามวลรวมละเอียดของทราย ที่ค้างอยู่ในตะแกรงแต่ละเบอร์
70ไหม ใช่ไปบ่ ระวังนะจาม
ขั้นตอนการสีบหิน แบ่งหินให้เป็นสี่ส่วน แล้วนำส่วนที่อยู่ตรงข้ามกัน แบ่งเป็นตัวอย่างที่หนึ่งและสอง จากนั้นนำตะแกรงมาชั่งน้ำหนัก สำหรับตะแกรงที่ใช้ใน การร่อน มวลรวมหยาบ ได้แก่ตะแกรงขนาดเบอร์ 1.1/2 3/4 3/8 และสี่
สองว่ะ จุดหนึ่งว่ะ 497.1 501.2 เห็นไหม 531.2
จากนั้นวางตะแกรงซ้อนกัน แล้วใส่ตัวอย่างที่หนึ่งลงไป ในตะแกรงแล้วนำไปเข้าเครื่องสีบ แล้วทิ้งไว้เป็นเวลา15 นาที
เส้นแยกไว้อีกเนี่ย เส้นแยกไว้อีก เส้นแยกเป็นมันต้องแยกประมาณ3-4รอบแม่ แล้วเขาก็ไม่ร่วมกันเป็นตารางเดียวที่หลังตัวเลขเดียวที่หลัง
โอเค
เอามาขยับ ได้คลิปที่ไหน สัก10 วิเองได้สองเครื่อง ต้องแข่งกับสองเครื่อง
สองรอบก็ได้กันที่กัน มีสองรอบแบ่งสองรอบ
ใช่เหรอ เนาะ ไม่หนัก
ถ้าได้ดอกมัน สิว่าละเอียด
เดี๋ยว
หลาย เห็นมือข้าวมันทำทางนะถ่ายวิดีโอ เห็นมือก่อน
มันหัว
หลังจากนั้น นำตะแกรงแต่ละเบอร์ไปชั่งน้ำหนักเพื่อหามวลรวมหยาบของหิน
มันมาตกหรอจริง
นั่งไหนอยู่
สร้างไหม
ก่อนไงมันมาตกหรอก 717เอาแมงขึ้นหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ นี่ 717.3 1278.5มันอยู่เท่าไหร่เอาเท่านั้นล่ะ ก็ขึ้นตรงลงไง 1573.9 818.8
อาม
268.8